ที่เกิดมาให้รัก เกิดมาให้ฉัน
พี่ดูอะไรนี่สิ
ผิดคาดแฮะ ทำไมเธอไม่เลือกรูปตอนที่ฉันบีบคอเธอล่ะ เห็นรูปแล้วใช่ไหม
เออ ฉันก็นึกว่าจะเป็นข่าวเกาเหลา แต่กลายเป็นข่าวคู่จิ้นซะงั้น <sighs> พราวคิดจะทำอะไรวะ
นั่นสิ
บ่ายเนี้ยแกมีเวิร์กช็อปนะมุก แกเลี่ยงไม่ได้ ยังไงก็ต้องเจอพราว
เลี่ยงไม่ได้ก็ต้องเผชิญหน้า ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าพราวจะทำหน้ายังไงตอนเจอหน้าฉัน
ตอนเนี้ยฉันขอแค่อย่างเดียวนะ ขอแค่แกมีสติ
โอเค
พี่โอเคหรือเปล่า ฉันเป็นห่วงพี่นะ
ฉันโอเค แค่ต้องระวังตัวให้มากขึ้น
ถ้าพี่มีอะไรอะ พี่โทรมาหาฉันนะ ฉันจะรอรับสายพี่
ขอบคุณนะ
เธอรู้ดีว่าควรจะทำอะไร คนแบบยายนั่นไม่สมควรมีชีวิตที่ดี เธอคิดเหมือนฉันใช่ไหม พี่สาวเธอต้องตายเพราะมัน ไม่ต่างจากฉันที่ต้องตายทั้งเป็น มีแค่เธอที่ทำได้พราว มันทำให้เธอเสียคนที่เธอรักไป เธอก็ทำให้มันเสียคนที่ตัวเองรักได้เหมือนกัน
พี่พีม ฉันมีเรื่องหนึ่งที่พยายามนึกแต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก เมื่อคืนอ่ะพาวบอกกับฉันว่าฉันไปทำใครสักคนหนึ่งตาย ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยอ่ะ พี่เคยได้ยินไหม
ไม่อ่ะ ฉันก็ไม่เคยได้ยิน พาวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ แต่ว่าตอนที่พาวพูดอ่ะ ดูแค้นมากเลยนะ เหมือนฉันไปทำใครสักคนหนึ่งตายจริงๆอะ
แล้วแกไม่ได้ถามพราวหรอ
ถามไปแล้ว แต่พราวไม่ยอมบอกฉัน แล้วยังพูดอีกว่าให้ฉันไปหาคำตอบเอง
มุก
ตายอุ้ยบังเอิญบังเอิญอ่ะผมนี่คิดหรือเปล่าคะเนี่ยบังเอิญที่เดินมาเจอกันอืม
ไปค่ะ ไปเวิร์กช็อปกัน
ค่ะ
ทางนี้จ้ะ
พี่นัท ฉันมีเรื่องสนุกสนุกให้พี่ทำ
เธอจะทำอะไรอ่ะ เธอคิดดีๆก่อนนะ
ฉันคิดดีแล้ว พี่ต้องช่วยฉันนะ เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว พี่ห้ามทิ้งฉัน
โอเค
ถ้าทำพลาดฉันฆ่าพี่แน่
แล้วฉันจะโทรบอกนิตาเอง
โอเคค่ะวันนี้เรามาเริ่มเวิร์กช็อปกันดีกว่าหันหน้าเข้าหากันค่ะเราทำ mirror กันนะคะวันนี้ A ทำอะไร B ตามเท่านั้นเองง่ายๆอ่ะสาม สอง หนึ่งไปค่ะ อ่าค่อยๆค่ะมีสมาธินะคะลูกมีสมาธิไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่ะโอ้คู่นี้ดีมากเลยสมาธิดีมาก คนหลับตาค่ะหลับตาห้ามโกงนะคะหลับตาทุกคนนะคะแล้วก็ทุกคนน่ะก็
มันกระทบเสียงเลยค่ะพาไปเข้าน้ำแป๊บนึงได้ไหมคะ
โอเคหลับตาอยู่หลับตาอยู่อ่ะทุกคนจินตนาการเป็นลูกบอลนะคะมีลูกบอลอยู่ข้างหน้าตัวเองสามารถทำมือได้นะเอาลูกเล็กๆก่อนลูกเล็กๆเล็กที่สุดเท่าที่เล็กได้ค่ะลูกแล้วก็
ของพี่พิมพ์กับยายนั่น
ต่อไปเราจะติดต่อกันทางนี้นะฉันจะส่งข้อความบอกเธอเรื่อยๆเลย
พี่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาหรือเปล่า
อ่ะ
โทรศัพท์ตกน้ำเหรอ
ที่เหลือต้องฝากพี่ต่อแล้วนะไว้เจอกันที่คอนโดค่ะฉันต้องรีบไปเข้าเวิร์กช็อปต่อเดี๋ยวมีคนสงสัย
รีบขับขึ้นรถเลยเร็วๆ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วเจอกันวันเสาร์นี้นะคะ
วันนี้ต้องสนุกแน่ๆ
อุ้ยสนุกใช่ไหมล่ะครับพี่ก็ว่าสนุกวันนี้อุ้ยอันแน่แอบขี้โกงนี่นาแอบติดต่อใครคะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียว
เปล่านี่คะ กิจกรรมจบแล้วไม่นับว่าโกงค่ะ วันนี้พ่อขอตัวกลับก่อนนะคะพอดีมีธุระต่อค่ะ
เหนื่อยแย่เลยค่ะ
เฮ้ย พี่พิมโทรศัพท์ของเราหาย
ของฉันก็หาย
ฮะอะไรนะโทรศัพท์ของพี่พิมกับน้องมุกหายเหรอคะ
นี่ อย่าบอกนะว่า ตอนที่ยายนั่นออกไปอ่ะเอาโทรศัพท์ของเราไปด้วย
เจอแล้วเจอแล้ว มีคนเห็นตกอยู่ที่ลานจอดรถใช่โทรศัพท์ของพี่พิมพ์น้องมุกหรือเปล่าครับ
ผมขอดูก่อนนะครับ
ใครไปทำตกอยู่ตรงนั้นน่ะ
พี่พิมพ์แกล้งเอาไปทิ้งที่ลานจอดรถ เล่นเป็นเด็กๆไปได้ ปางไม่อยู่เหรอ
ไปทำงานที่บริษัทหรือเปล่าแกลองโทรหาดูสิ
ปางไม่รับสาย
เดี๋ยวฉันลองโทรหาทรงโปรดให้ก็แล้วกันนะเผื่อว่าทั้งสองคนนั้นจะอยู่ด้วยกัน พี่โอโทรมา พี่โอผู้จัดการพาวนะ ฉันขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลครับพี่โอ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์อยู่กับพราวหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้อยู่ครับพี่โอมีอะไรหรือเปล่า
พราวส่งข้อความมาหาพี่อ่ะบอกว่าจะไม่ทำงานแล้ว ตอนนี้พี่ติดต่อพราวไม่ได้เลยอ่ะ พราวไม่รับสายพี่เลย พี่มาหาพี่หน่อยได้ไหมอ่ะ ตอนนี้ผู้ใหญ่เขาเรียกพี่ไปคุยพี่ไม่รู้รายละเอียดงานของพราวเลยอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปครับผม โอเคครับ โปรดว่าไงบ้าง
พี่โปรดไม่รับสายอะ
มุกเดี๋ยวฉันจะต้องรีบเข้าบริษัทอะ ตอนนี้พาวสร้างเรื่องแล้ว อยู่ๆก็ส่งข้อความมาบอกพี่โอว่าจะไม่ทำงานแล้ว ตอนนี้พี่โอโดนผู้ใหญ่เรียกเข้าไปคุย
ฮะ
พาวคิดอะไรอยู่วะ
พี่รีบไปก่อนเถอะเรื่องอื่นค่อยว่ากัน
อืมแกอยู่บ้านแล้วกันนะไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวปางก็โทรหา
โอเค
วันนี้ฉันติดต่อนิตาไม่ได้เลยอะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ ฉันจะไปดูนิตาที่บ้าน เธอรออยู่ที่นี่ อย่าเพิ่งทำอะไร แล้วนี่มือถือของปรางดาวนะ
ปราง ทำไมเธอเพิ่งรับสายฉัน รู้ไหมว่าฉันเป็นห่วง ปราง ปราง เธอรับสายฉันทำไมเธอไม่พูดล่ะปราง เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ว่าไงเธอมีอะไร
เย็นชาจังเลยนะ รับสายคนอื่นแบบนี้ เขาเรียกว่าไม่มีมารยาท
ฉันถามว่ามีอะไร
มี มีมากด้วย อย่างน้อยๆ ก็มีแฟนเธอที่อยู่กับฉันตอนนี้ เธอเชื่อไหมล่ะ อยากได้รูปไหม ฉันถ่ายส่งไปให้ได้นะ
นี่ปรางอยู่กับเธอเหรอ
อือฮึ หลับอยู่ยังไม่ตื่น
พราว นี่เธอคิดจะทำอะไร
เปล่านี่ ก็แค่ บังเอิญเจอกัน ก็เลยชวนมานั่งเล่นที่ห้อง แต่แฟนเธออะดันง่วงก็เลยขอตัวไปนอนก่อน เธอควรรีบมาหาฉัน ถ้าเกิดแฟนเธอตื่นขึ้นมา แล้วทำฉันมีอารมณ์จะมาโทษฉันไม่ได้นะ
นี่เธอต้องการอะไร
รีบมาหาฉันสิ ที่คอนโดฉัน แล้วฉันจะบอกทุกอย่าง ที่เธออยากรู้
พี่พิมพ์ปรางอยู่กับพราวที่คอนโด
อะไรนะ ไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงปลางกลับคอนโดเหรอ
ฉันไม่รู้ แต่คือตอนนี้ฉันถึงคอนโดแล้วฉันกำลังจะขึ้นไป
มุกแกรอฉันก่อน
นี่ฉันรอไม่ได้ฉันเป็นห่วงปรางเดี๋ยวพี่ค่อยตามมาแล้วกันนะ
มุก แกแจ้งนิติไว้ก่อนได้ไหมให้เขาพาคนขึ้นไปด้วย
ฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่อะ เดี๋ยวฉันจัดการในนั่นเอง
พี่มุกขึ้นมาได้ยังไง ฉันยังไม่ได้ลงไปรับเลย
เธอทำอะไร เธอคิดจะทำอะไร ฮะ เธอทำอะไรปรางดาว ฉันถามก็ตอบสิ เธอทำอะไรปรางดาว
เธอใจเย็นก่อนดีกว่าไหม เธอไม่อยากรู้คำตอบของเรื่องนั้นแล้วหรอ ที่ว่าเธอทำใครตายอะ ในเมื่อเธอยังหาคำตอบไม่ได้ ฉันก็จะช่วยเฉลยให้เอง พลอยคนนี้ไง เธอพอจะคุ้นหน้าบ้างไหม พี่สาวฉันเอง พี่สาวฉันที่ต้องมาตายก็เพราะเธอ
นี่ นี่พลอยตายแล้วเหรอ
พี่ดูสิ พี่ตายไปตั้งเป็นเดือนแล้ว แต่ยีนี่เพิ่งมารู้ตอนนี้ จากปากของฉัน พี่เห็นหรือยัง คนที่พี่ห่วงนักห่วงหนา รักนักรักหนา มันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพี่เลยด้วยซ้ำ ฉันเตือนพี่แล้วพี่พลอยว่ายายเนี่ยมันเป็นปีศาจพี่ก็ไม่เคยเชื่อฉัน พี่สาวฉันร้องไห้ทุกวัน ก็เพราะเธอ พี่สาวฉันเมาทุกวันก็เพราะเธอ และพี่สาวฉันเมา จนขับรถไปชนตาย ก็เพราะเธอ พลอยมันรักเธอมาก เธอไม่เคยรู้เลยเหรอ ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ เธอเคยเสียใจกับพี่สาวฉันบ้างไหม พี่ฉันรักเธอ เธอก็ไม่รู้ พี่ฉันตายเธอก็ไม่รู้ เธอเคยรู้อะไรบ้าง คนแบบเธอ มันเห็นแก่ตัว มุกมณี เธอไม่สนว่าใครจะรู้สึกยังไง เธอบอกว่าเธออยากเปลี่ยนตัวเองเธออยากมีชีวิตดีๆเธออยากมีความรักที่ดีแล้วฉันกับพี่ล่ะ ชีวิตฉันสองคนมันพังไปหมดแล้วเธอได้ยินไหม
พราวคือ คือพลอยไม่ได้บอกอะไรฉันเลยอะ
พอได้แล้ว เธอพูดอยู่นั่นแหละว่าเธอไม่รู้เธอไม่รู้เธอไม่รู้ เธอไม่รู้เธอเลยไม่เคยสำนึกไง ว่ามีใครกี่คนที่ต้องเจ็บปวดเพราะเธอบ้าง ทั้งชีวิตของฉัน มีกันอยู่แค่สองคน เธอก็ยังมาพาพี่ไปจากฉัน เธอทำได้ยังไงมุกมณี เธอมันเป็นตัวซวย พังชีวิตคนอื่น ฉันไม่เลือกใครแล้วเธอได้ยินไหมว่าฉันไม่เลือกใครแล้ว พี่พลอยทำไมพี่ต้องทิ้งฉันไป
พาดหัวข่าวแต่ละที อยากให้คนสนใจทั้งโลกเลยมั้ง
เธอเป็นอะไรอีกแล้วมุก อารมณ์ไม่ดีเหรอ ฉันชอบเห็นเธอตอนยิ้มมากกว่า
ขอบคุณนะ
ทำไมเธอเมาขนาดนี้ นั่งลงก่อน เธอไม่สบายอยู่นะมุก ฉันไปซื้อยาแป๊บเดียว เผลอไม่ได้เลย
ขอบใจนะเธอ ที่เกิดมาให้